สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้อง อันนี้ก็ เขาตากแดดแห้งเรียบร้อยแล้วครับกับพร้อมแพ็ค บรรจุนะครับ ถุงครับส่งพี่ส่งน้องเด้อครับ ผู้อยู่ ทางไกลทางไกลครับ อันนี้ก็เป็นแรงงานเนาะครับ แรงงานสวนะครับ อยู่นี่บวกกันนี่ ประมาณสามพันกว่าปีครับ <laughs> นี่บวกกัน
บวกสว่านะ
มองให้กับบ่ไกลบ่ไกลครับอยู่หมองพร้อมชาพนกิจ <laughs> นี่ครับ
แล้วก็มันเขาซะมันปวด
อันนี้ก็เป็นข้าวจ้าวหอมมิ่งขวัญพี่น้องครับนี่แหละเอาตากแห้งแล้วให้เบิ้งเม็ดครับอุ
ง้ามงามพ่อแม่พี่น้องเอ
ย ครับ ค้รับ
ยตะวันหลาย
คุณครับ
เบิ่งเด้อ
ถึงคล้ายกับพอง
เออเบิดอยู่หัน
ครับ คุณครับ ข้าวจ้าวหอมมิ่งขวัญนับข้าวพื้นนุ่มนะครับ ปลูกได้ตลอดทั้งปีครับ อ่า ปลูกในฤดูกาลหน้าปีก็ให้ผลผลิตดีคือเก่าครับบ่ลดลงครับก็คือบางสายพันธุ์เนาะที่ปลูกในรอบหน้าปีผลผลิตลดลงครับ
เฮ็ดได้ง่ายตัว
อันนี้แตก
ว่าแต่น้ำกับปุ๋ยพอ
แตกกอดี ครับ
เออ
เป็นข้าวพื้นนุ่มเด้อพี่น้อง ก็คือ มีความคล้ายข้าวหอมมะลิครับ คือกันเด้
หาง่ายคนบ่งดีพวก
คือกันครับ โรคใบไหม้กับบ่เป็น ทนล้าน้ำฝนก็ได้ดี ยาบ่ฉีดจักเทียเด้ ฉีดแต่ฮอร์โมน
คนแดดก็ดี
ทนแดดขัว
ดีบ่ทนหนูอย่างเดียวไปเนี่ยเอ้ย
ทน ทนบ่ได้แต่หนูกับนกเด้อ อันนี้ หนูกับนกนี่ทนบ่ได้พี่น้อง อันนี้หาวิธีการจัดการเอาเนาะ หนูกับนกเนี่ย แต่ว่าทน ล้าโรคมาน้ำกับน้ำฝนก็ได้ดีครับ เมื่อกี้นี่รอบที่ผมใส่ไปนี่ กระทบหนาวสามรอบผลผลิตก็ถือว่าบ่ลดลงเนาะครับเนาะ
พันปีก็ได้
ยังได้หลายคือเก่าอยู่
ปีนี้ยังได้หลายพันปีปีนี้ยังได้หลาย
ครับ อันนี้ครับให้เบิ้งเนาะนี่แหละครับ แพ็คถุงอ่า พร้อมจัดส่งนะครับ ตามออเดอร์พี่น้องที่เพิ่นได้สั่งเข้ามาล่ะ นี่ก็เหลือบ่หลายครับ อืมผู้ใดสิผู้ใดเอามาเอาก่อน ผู้ใดมาเอาหอดเฮียนได้ก่อน ผู้ใดให้จัดส่งก็ถ่าจักหน่อยเด้อครับ ผู้ใดให้จัดส่งก็ได้ ก็สิต้องได้ถ่า
เพราะว่าพวกครูกันไม่มาเอาหนัก
แต่ว่าผู้ใดมาเอาอยู่หน้าบ้านก็ให้ให้สิทธิ์ผู้ผู้ขี่รถมาเอาเนาะ มาเอาก่อนเนาะครับ อันนี้ก็แพ็ค แล้วนะครับ อันนี้ก็กรอกถุงแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง นี่ กรอกถุงแล้วครับ ก็ แพ็คซีนอย่างดีครับเนาะ อ่าเย็บ เย็บปากกระสอบยิบ ยิบแบบอัน จักจักเย็บเลยนะครับ นี่ คือชุดที่เย็บไปแล้วครับเนาะ ชุดนี้ก็คือแบบ เย็บจักนะครับ เย็บจับนะครับ กระสอบพี่น้องนี่ ลงทุนซื้อกระสอบมาใส่ให้เลยดิครับนี่กระสอบใบหนึ่งก็หลายบาทอยู่ดิพี่น้อง กระสอบใบหนึ่งตกใบละผมซื้อมาเนี่ยใบละเจ็ดเกือบแปดบาทเลยเด้ครับนี่ใส่นี่ กระสอบใส่นี่นะครับ เย็บ อย่างดีนะครับ ถักอันนี้ก็เวลาไปใส่ก็ดึงออกนะครับ ดึงออก อ่ามันก็สิลุยออกเลยนะครับ ดึงออกนี่มันมีส่วนมันอยู่นี่ครับ แบบนี้ก็ดึงออกกระสอบเขาก็เอาไปใส่ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเพราะว่ามันเป็นกระสอบเป็นหมู่ที่แพ็คโดยเฉพาะไหมครับ มันจะหนา มันจะหนาก็ถุงปุ๋ยทั่วไปอยู่นะครับ ไม้ค่อนที่ต่างกันอยู่นี่ครับ เย็บแล้วเรียบร้อยครับแบบนี้ก็สิพร้อมส่งหันผู้ใดมาเอาอยู่บ้านก็สิได้ก่อนนะครับเรื่องนี้เย็บจักให้อย่างดีครับถุงปุ๋ยก็เอาไปใส่ประโยชน์ได้อีกครับ ให้เขาได้พร้อม เอาก็ฝากพี่ฝากน้องครับ เหลืออยู่บ่หลายครับ ตามออเดอร์แหละครับ ผู้ใดเพิ่นจองมาผมก็เอาไว้ให้เนาะแต่ว่าผู้ใดมาเอาหอดเฮียนก็สิให้ก่อนครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับบ่เจ็บบ่จนนะครับบ่อึดอยู่อึดกิน สุขสุขคนสวัสดีครับ